ขอบคุณมากนะคะ
โยก
แม่กับน้ามาทำอะไรที่นี่คะ
แม่รู้มาว่าแกขายบ้านอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะหนูเซ็นสัญญาขายไปแล้ว
แต่ว่าการขายบ้านนี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ทำไมไม่ปรึกษาเราก่อนฮะพี่ฝ้าย ในพี่บอกจะเก็บเป็นของขวัญวันแต่งงานให้ผมไง
เดี๋ยวนะคะ บ้านหนูเงินหนูเป็นคนซื้อทำไมหนูต้องเอาไปเป็นสินสอดให้น้าด้วยอะ
โอ้พี่ฝ้ายพี่เลี้ยงลูกยังไงทำไมพูดจาไม่เข้าหูแบบนี้ฮะ
หยกพูดจากับน้าเขาได้ดีหน่อยน้าเขาเป็นคนในครอบครัวของเรานะ
ถ้าแม่บอกว่าน้าเป็นคนในครอบครัวแล้วพ่ออะหนูขายบ้านก็เพราะจะเอาเงินไปรักษาพ่อแม่เคยรู้บ้างไหม
ผัวรวยไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ให้ผัวจ่ายอ่ะจะได้ไม่ต้องขายบ้านไง
จริงด้วย ไหนๆผัวแกก็รวยอ่ะเงินแค่นี้แม่ว่าเขาช่วยจ่ายได้อยู่แล้ว
แม่คะ เงินเขาก็คือเงินเขาเงินหนูก็คือเงินหนูถ้าตอนนี้แม่ให้หนูไปขอเงินเขาอนาคตเขาจะมองหนูยังไงแม่เห็นใจหนูบ้างไหม
โอ้ยนี่แกจะบอกว่าการที่แกไปขอเงินผัวแกใช้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าอายอย่างนั้นเหรอแล้วการที่แกไม่ช่วยน้าแกซึ่งน้าแกกำลังจะแต่งงานเนี่ยมันไม่น่าอายยิ่งกว่าเหรอแบบนี้มันเห็นแก่ตัวแกรู้ไหม
แม่คะน้าเขาเป็นน้องชายแม่นะคะไม่ใช่ลูกชายน้าเขาก็อายุจะสี่สิบแล้วอะทำไมแม่ดูแลน้าไม่พอทำไมต้องให้หนูดูแลด้วยอะ
พี่สาวช่วยน้องชายมันก็ถูกแล้วแต่หลานสาวแท้ๆไม่ช่วยอะไรนะตัวเองเขาเรียกว่าอะไรหยก
ถ้าน้าเก่งจริงอะทำไมน้าไม่ไปหางานทำหาเงินใช้เองอะคะมาพึ่งหนูทำไม
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะหยกตอนนี้ชีวิตแกคงไม่เอาอะไรแล้วสินะคงเห็นแต่เงินอย่างเดียวใช่ไหมไม่สนใจเลยว่าครอบครัวจะเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะแกมันใจร้ายมากแกรู้ไหม
พอน้าคนเดียวแม่ถึงพูดกับหนูแบบนี้เหรอคะ ถ้าแม่บอกว่าน้าเป็นน้องชายของแม่แท้ๆแล้วหนูอะหนูไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่เหรอ
ฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นฉันรู้แต่ว่าตอนนี้แกต้องไปเอาบ้านกลับคืนมา
ใช่ เอาบ้านกลับคืนมาสิ
หนูถามแม่คำหนึ่งได้ไหมหนูใช่ลูกแท้ๆของแม่หรือเปล่า ตั้งแต่แม่หนูเกิดมาเนี่ย แม่เคยเลี้ยงดูหนูไหมหนูไม่สบายแม่เคยมาดูแลมาเป็นห่วงหนูบ้างไหม กับหนูไม่เท่าไหร่ กับพ่อ พ่อเป็นสามีแม่เขานอนป่วยอยู่โรงพยาบาลแม่เคยไปหาเขาไปเยี่ยมเขาสักวันบ้างไหม
นี่โยกก็พ่อแกไม่ได้ป่วยอะไรมากนักหนาหรอกแต่แกดูนะแกสิอายุเขาขนาดนี้แล้วการที่เขาจะแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็จริง แม่บอกว่าอะไรนะคะ น้าเป็นครอบครัวเดียวกันกับแม่ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นนับตั้งแต่วันนี้ แม่ก็เอาน้าไปเลี้ยงเองก็แล้วกัน แล้วหนูจะบอกไว้เลยนะคะ ว่าน้ากับแม่ จะไม่มีวันได้เงินจากหนูไปแม้แต่บาทเดียว
นี่ฉันจะปีกกล้าขาแข็งเกินไปนะจะยังไงก็ช่างวันนี้ฉันก็ได้เงินกับแก
เกิดอะไรขึ้นครับโวยวายเสียงดังเลย คุณผู้หญิงครับสองคนนี้ทำอะไรคุณผู้หญิงหรือเปล่าครับ
ฉันคิดว่าเขามาก่อความวุ่นวายในบริษัทอะค่ะ รบกวนช่วยพาออกไปด้วยนะคะ
ครับ
นี่ไอหยกฉันตั้งท้องแกมาตั้งเก้าเดือนนะแกจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะไอ้ลูกเนรคุณ
ไปครับโถ่ฝากไว้ก่อนนะไอ้หลานเลว
ไอ้ลูกเนรคุณ
แม่ แม่มานั่งก่อน
อะไรลูกอะไรอะไรอะไร
ก็ลูกสาวสุดที่รักของพี่ฝ้ายดิกลายเป็นลูกทรพีไปแล้วขอยืมเงินแค่นี้ก็ไม่ได้แล้วผมจะแต่งงานกับใครอ่ะแล้วผมจะมีครอบครัวได้ไงใครจะสืบสกุลต่อแม่
โอ้ยลูกพูดอะไรอย่างนั้นนะลูกพี่สาวลูกน่ะเขารักลูกจะตายเงินแค่นี้เขาให้ได้อยู่แล้วนะ
แม่คะแต่ว่าเงินที่หยกให้ฝ้ายมาสองแสนอะฝ้ายก็ให้แม่ไปจนหมดแล้ว ตอนนี้ฝ้ายไม่เหลือเงินแล้วค่ะ
โอ้ยนี่แกปีกล้าขาแข็งแล้วใช่ไหมฮะเงินแค่นี้ถึงให้แม่ไม่ได้อ๋อหรือว่าไปใช้แผนการนางหยกเขาฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแม่นี่แม่กำลังเข้าใจผิด
ความหมายของแกนะอกตัญญูแกไม่ได้กลัวคนอื่นเขาจะมาด่าลับหลังแกหรอกว่าแกอกตัญญูจริง
ๆแม่คะ
อ๋อก็แกแต่งงานออกไปมีความสุขอะกับครอบครัวเนี่ยแกหันมาดูน้องแกสิเนี่ยอายุจะสี่สิบแล้วนะยังไม่ได้แต่งงานเลยแกไม่สงสารน้องเหรอฮะไม่มีคนดูแลแกป่านนี้แล้วมันจะคุยกับใคร
โอเคค่ะแม่พอแล้ว เอาเป็นว่าค่าสินสอดของบอสทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวไฟจะเป็นคนหาเองค่ะ
เออก็แค่นั้นแหละให้พูดตั้งนานอืม
จะมีเมียแล้วไง
พี่คะ พี่พี่คะ เอาของวางมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้า ฮัลโหล
นี่วันนี้เท่าไหร่แล้วฮะทำไมยังไม่โอนค่าใช้จ่ายในบ้านมาให้อีกอะ
ได้เดี๋ยวพี่รีบโอนให้เดี๋ยวนี้แหละ
หมอบอกว่าให้พ่อออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะหนูกำลังจะไปรับ
แล้วค่าสินสอดล่ะจะได้ตอนไหนเนี่ยฮะ
พี่มีแผนละ
แม่คะไส้อั่วที่แม่ส่งมาให้หนูเนี่ยหนูได้รับแล้วนะคะอร่อยมากเลยค่ะ
โธ่มันก็แค่ไส้อั่วเองอะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะต้องมางอนผมสักหน่อยอ่าเดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ให้ก็ได้
แค่ไส้อั่วอย่างนั้นเหรอแต่ไส้อั่วกล่องเนี้ยแม่ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ส่งมาจากบ้านเกิดเลยนะฉันก็แค่ไปธุระสองสามวันน่ะนี่ถ้าคุณเอาแช่ตู้เย็นไว้ให้ฉันเนี่ยป่านนี้ฉันก็คงจะได้กินฝีมือแม่ฉันแล้ว
ก็ผมไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย ไส้อั่วมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละบ่นอยู่ได้คุณอยากได้ไส้อั่วบ้านไหนอะมิชลีนไหมล่ะเดี๋ยวผมไปซื้อให้เดี๋ยวนี้แหละ เอ้า โรคประสาทแดกเหรอวะ ก็แค่ไส้อั่วเอง
อ้าว แล้วทำไมมากินมาม่าทำไมตั๊กไม่ทำกับข้าวแล้วนี่มันกี่โมงอะเนี่ย
ตั๊กไม่สบายอะแม่
ไม่สบายหรือทะเลาะกันอีก
แม่ครับดูสิครับผมแค่ลืมเอาไส้อั่วที่แม่ตั๊กส่งให้แช่ตู้เย็นเองอะวันนี้ตั๊กทำธุระกลับบ้านมานะเห็นไส้อั่วมันกินไม่ได้ก็เลยมาชวนผมทะเลาะอะไส้อั่วมันหาซื้อที่ไหนก็ได้มาแม่เรื่องแค่นี้เองอะ
เลิกกินมาม่าได้แล้วแล้วไปทำกับข้าว
ฮะ โหแม่ผมทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ แม่มาพอดีเลยอะงั้นแม่ทำกับข้าวให้ผมกินหน่อยสิผมหิวมากเลยอะครับ
เห็นไหมล่ะแกทำงานมาเหนื่อยๆยังไม่อยากทำกับข้าวเลยแล้วก็เห็นว่าแม่เป็นห่วงเนี่ยก็เลยใช้แม่ใช่ไหม แล้วแกเคยคิดไหมว่าตั๊กเนี่ยเขาแต่งงานเข้ามาอยู่ในครอบครัวเราห่างไกลจากบ้านเขาเวลาเขาทำงานเหนื่อยๆเนี่ยใครจะคอยเป็นห่วงเป็นใยเขาเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากไส้อั่วหรอกนะผู้หญิงที่แต่งงานจากบ้านมาไกลเนี่ยเขาคิดถึงครอบครัวที่สุดแล้วเขามีเวลากลับบ้านเฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้นแล้วนานแค่ไหนแล้วล่ะที่ตั๊กก็ไม่ได้กลับบ้าน ไฟเคยแคร์ตั๊กเขาบ้างไหม
ไฟ ช่วงสองสามวันมานี้เนี่ยตั๋วช่วงปีใหม่ถูกมากเลยนะงั้นเดี๋ยวฉันจองไว้สักสองใบฉันไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วอะ
กว่าจะปีใหม่อ่ะอีกตั้งห้าหกเดือนใครจะไปรู้ว่าตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะจะรีบจองไปทำไม
แต่ว่าปีแรกที่เราแต่งงานกันเนี่ยญาติของคุณอยากเจอสะใภ้ฉันก็เลยไม่ได้กลับบ้านอะ ส่วนปีที่สองฉันก็ท้องลูกกลับไม่ได้อีก ปีที่สามที่สี่ลูกก็ยังเล็กฉันก็เลยไม่ได้กลับเนี่ย แป๊บแป๊บก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะที่ฉันไม่ได้กลับอะ
ไส้อั่วเนี่ยคือการแทนความคิดถึงจากแม่ของเขาถ้าตั๊กเขาได้กินไส้อั่วเนี่ยก็จะคลายความคิดถึงแม่เขาไปได้บ้างแต่แกเนี่ยกลับทำไส้อั่วเขาเสียซะงั้น ตั๊ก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 เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปทำงานแล้วเหรอเออนี่ชิมไส้อั่วร้อนๆก่อนสิ
แม่คะกินไม่ได้แล้วค่ะสายแล้วหนูจะไปทำงานไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่แค่คำเดียวเองนะนะนะชิมหน่อยนะ เป็นไง ชิมแล้วเนี่ยพอจะคุ้นๆไหมว่าฝีมือเหมือนใคร
แม่
ว่าไงลูก
แม่คิดถึงลูกมากเลย
ไฟ มาได้ยังไงเนี่ย
แม่ครับผมซื้อของมาฝากครับ
แล้วนี่ไฟมาคนเดียวเหรอแล้วตั๊กไม่ได้มาด้วยเหรอ
ผมมาคนเดียวครับ
ซื้อของมาให้แม่ล่วงหน้าแบบเนี้ยแสดงว่าปีใหม่ลูกไม่ได้มากันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ผมไม่มาแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยผมมารับแม่ไปบ้านผมครับ
จริงเหรอลูก
ครับถ้าเขาอยากเจอแม่มากเลยครับไปครับเดี๋ยวผมไปช่วยแม่เก็บเสื้อผ้าก่อน
แม่โอดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมยังไม่นอนอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันก็ถึงแล้วแล้วเดี๋ยวฉันไปทำให้
โอ้ยมันไม่เหมือนกันนี่ถ้าฉันทำตอนนี้นะตั๊กตื่นมาตอนเช้าเนี่ยจะได้กินร้อนๆเลยไงเล่าแล้วถ้าอนาคตตั๊กก็อยากกินเนี่ยฉันจะได้ทำให้กินไงเล่าเออแล้วต้องใส่อะไรอีกอ่ะอ๋อนี่ใช่ไหมได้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 
แม่ครับที่รักตอนเที่ยงอยากกินอะไรดีเดี๋ยวผมทำให้
ฉันไม่ได้อยากกินที่คุณทำอ่ะ ฉันอยากกินฝีมือของแม่ฉันต่างหาก
ได้เลยสองสามวันเนี้ยที่แม่อยู่แม่จะทำให้กินทุกวันเลย
แล้วแม่ก็นอนกับหนูด้วยนะมีแม่อยู่ข้างๆเนี่ยหนูรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
ที่รัก ผมขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ผมทำอะไรไม่ได้นึกถึงความรู้สึกคุณเลยอะ ถ้าไม่ได้แม่เตือนสติผม ถึงตอนนี้ผมก็ยังทำผิดอยู่อะ
โอเคพอได้ละไอ้เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปตอนเนี้ยเราต้องมีความสุขกันสิงั้นเดี๋ยวแม่เข้าครัวไปทำกับข้าวให้กินกันนะ
ไปฉันไปช่วยด้วย
ที่รัก ผมขอโทษนะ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 ขอโทษนะครับ โอ๊ย